สนับสนุนโดย Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกเราคิดจากชีวิตคุณ Pro Bike We believe in a healthy world.
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปั่นสนั่นโลก Giro d'Italia 2016 นะครับ กับครึ่งชั่วโมงเต็มๆไฮไลท์ของการแข่งขันจักรยานแกรนด์ทัวร์รายการแรกของปีที่ประเทศอิตาลีครับ วันนี้ครับจะเจอกันในทุกวันนะครับ จันทร์ถึงเสาร์เวลา 1 ทุ่ม 15 ที แล้วก็วันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งแล้วก็มี rerun กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา 7 โมงเช้านะครับของวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวคงอยู่กับผมเช่นเคยภาคแล้วก็พี่หนึ่งพรพรหม จุลกาทัพพาครับสวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณภาคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะได้ชมการแข่งขันไฮไลท์ stage ที่ 3 นะครับ เป็นเส้นทางจากไนเมเกนกลับไปยังอาร์เนมสวนกับการแข่งขัน stage ที่ 2 แต่ว่าเส้นทางนั้นใช้เส้นทางที่แตกต่างกัน ผ่านเส้นทางสายประวัติศาสตร์ มีอารยธรรมเก่าแก่รวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
ครับได้ลุ้นได้เชียร์กันกับนักปั่นนะครับแล้วก็มาร่วมกันลุ้นส่ง SMS แจกของรางวัลกันด้วยนะครับ 4642626 นะครับคำถามวันนี้ก็คือจักรยานในฝันของคุณผู้ชมครับเป็นจักรยานรุ่นอะไรแล้วก็ยี่ห้ออะไรนะครับส่งเข้ามาเผื่อว่าสปอนเซอร์เราจะเอามาแจกนะครับ
ใช่ครับยังไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหม
แต่ว่า ยังไม่มีนะครับ
ที่คุณชอบ
แต่ว่าเป็นของรางวัลประจำวันในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันจากเป็นผ้าโพกศีรษะนะครับนี่แหละครับก็เอามาแจกกันวันละ2ผืนนะครับนี่เป็นของรางวัลประจำวันนะครับส่วนของรางวัลที่บอกได้ว่านำมาแจกกันในช่วงสิ้นสุดทัวร์นาเมนต์ครับก็เริ่มต้นจากเสื้อในมือของพี่หนึ่งนี่ครับเป็นเสื้อจักรยานลิขสิทธิ์นะครับสีชมพูนะครับอันนี้เป็น pink jersey เป็นเสื้อของแชมป์นะครับแจกกัน2ตัวแล้วก็รวมถึงเสื้อแดงน้ำเงินแล้วก็ขาวซึ่งเป็นเสื้อของแชมป์แต่ละประเภทนั้นก็แจกกันรวมกันแล้ว8ตัวและรางวัลใหญ่ของการแข่งขันในปีนี้ครับนี่ครับอยู่ข้างผมจักรยานเทรคครับรุ่น 1.2 CS2 นะครับไซส์ 50 สีเขียวนะครับมูลค่า 31,000 บาทก็นำมาแจกกันในช่วงของท้ายทัวร์นาเมนต์นะครับและกล้องจับไปที่ข้างๆพี่หนึ่งครับยังมีอีกหนึ่งคันคันสีดำนะครับนี่จับตากันดูกันให้ดีนี้มูลค่า 60,000 กว่าบาทเลยครับจับจักรยานเทรค S5 นะครับ Emonda S5 ครับมูลค่า 61,000 บาทนะครับแจกกันในช่วงของจักรยานตูเดอฟองในเดือนกรกฎาคมครับเพราะปีนี้นั้นช่องนาว26นั้นนำมาจัดเต็มกันครบทั้ง3รายการอิตาลีฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนั้นติดตามกันได้ยาวๆนะครับจักรยานรุ่นไหนที่คุณผู้ชมนั้นเป็นจักรยานในฝันก็ส่งเข้ามาครับ4642626นะครับเอาละครับไปดูกันเลยกับการแข่งขันสเตจที่3เมื่อคืนนี้ในไฮไลท์ที่เนเธอร์แลนด์ครับ
สเตจที่ 3 เส้นทางจากไนเมเกนนะครับวิ่งไปยังอาร์เนม stage สุดท้ายที่เนเธอร์แลนด์ระยะทางไม่ถึง 200 กิโลเมตรนะครับจะเริ่มต้นจากโกเต้มาร์คในไนเมเกนนะครับการแข่งขัน stage นี้เส้นทางก็ค่อนข้างจะราบมีเขาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจหลายจุดด้วยกันนะครับ
Four King's Mountains with gradients topping 12% at the very summit.
โดยเฉพาะ จุดออกตัว หรือว่าสถานที่สำคัญจะผ่าน วอลบรูคบริดจ์นะครับ
Once again, crosswinds could play a role,
ซึ่งเป็นสะพานเก่า แก่ของเมือง
but at the start in Nijmegen, nothing.
แล้วก็มีสถานที่สำคัญด้านสถาปัตยกรรมรวมไปถึงสถานีรถไฟโครงสร้างสวยๆมากมายครับก่อนจะวิ่งไปเรื่อยๆตามเส้นทาง 190 กิโลเมตรไปเข้าเส้นชัยที่อาร์เนม
ครับนี่แหละครับแต่ละเมืองที่บอกได้ว่าเป็นเมืองอยู่นอกประเทศอิตาลีครับก็ต้องประมูลสิทธิ์ในการขอให้ทัวร์นั้นผ่านเมืองของเขานะครับเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยก็ถือว่าเป็นเมืองน่าสนใจครับทั้งเนเมเกนแล้วก็อาร์เนมที่บอกได้ว่ามีปราสาทที่ สวยงามมากๆครับก็คือ
At it once again. This time, though, joined by South African Johan van Zyl and Spaniard
Castle Rosenthal นะ ครับ เป็นการออก breakaway มา 4 คนนะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เป็นทีมที่อาจจะไม่ค่อยที่ได้
Ivan Amezqueta.
รับการจับตามองเท่าไหร่
Fantastic crowds, sweeping lines along the whole route.
นะครับ โยฮัน เวนซิลครับจาก Dimension Data เจียโคโมเบอร์
First intermediate sprint is yet again uncontested as Cellini crosses the line first.
โตจาก Dipo วินี่ฟานตินี มาเตนเชลิจี้ออกมาอีกแล้วครับจากลอตโต้ NL และคูเลนอาเมสเกตาจากวิเลียไตเอซีนาเซาอีท
To that, AG2R La Mondiale's Jean-Christophe Péraud is the first to abandon the race,
ครับออกกันมา 4 คนครับ
การแข่งขันในวันนี้นะครับหรือว่า
caught up in this crash
stage ที่ 3 ตามเวลาประเทศไทยก็เมื่อวานตอนกลางคืน
involving most of his team.
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเต็งของการแข่งขันคนหนึ่งปรากฏว่าเจ็บเลยต้อง
Cellini then taking maximum points in the second intermediate sprint of the day as well.
ออกจากการแข่งขันเข้าแข่งขัน Giro d'Italia ครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วก็เป็นตัวเต็งในการแข่งขันเวลา
As expected, the crosswind was his small splits in the peloton, but ultimately it does all come back together.
รวมทั้งหมดด้วย แต่ว่าโชคร้ายครับล้มตรง นี้ต้องพูดตรงๆว่าล้มหน้าแหกเลยนะครับได้รับแผลใหญ่เลยครับ
Still, the breakaway is up the road though, and they are looking at the mountains of the day.
ที่หน้าเขาลุกขึ้นได้ เร็วแต่ว่าเห็นแผลแล้วไม่สามารถแข่งขันต่อได้
Cellini and Amezqueta duel it out over the top,
ครับ เป็นชองคริสตอฟเปอร์โลนะครับอายุถึง
but it's the Dutchman who lives just 200 metres from the top of this climb who takes all 3 points
38 ปีนี่คือดีกรี รองแชมป์ตูเดอฟอง ปี 2014 แต่ว่าต้องถอน ตัวออกไปเ
and becomes the new wearer of the coveted blue jersey.
ป็นคนแรกเพียงแค่ stage ที่ 3 นะครับ เป็น หนึ่งใน ace ของ AG2R นะครับก็ต้องบอกได้ว่าน่าจะไม่เหลือใครในการมาลุ้นแล้วนะ ครับของทีมจากฝรั่งเศส
Let's join the action with the four escapees still up front and less than 20 kilometres.
ครับ กล้องจับมาที่ทางด้าน breakaway ครับของ Lotto NL นะครับออกมาเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันนะครับมาเต็นชาลิงจี้นะครับ
Fascinatingly poised
อายุ 38 ปีเป็นนักปั่นจอมเก่านะครับออก
as they approach.
มา
They are into the finish
เรียก เสียงกรี๊ดจากแฟนๆกันหน่อยนะครับ
the penultimate time.
เนื่องจากเป็นนักปั่น เจ้า ถิ่นนะครับ
About to cross the finish line.
รวมทั้งก็ได้ออกมาโชว์
This time it's not for real.
ให้กับสปอนเซอร์นั้น ได้จับตามองกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนักปั่น
This time they'll know they have 14 kilometres when they hear the bell
ที่บอกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยดัง
hold off this chase, which has been organised
กันเท่าไหร่นัก ได้กล้องโทรทัศน์มาจับตายาวๆครับ
by that they have
ในการถ่ายทอดสดนั้น 4-5 ชั่วโมงครับก็ปั่นออกมา
many riders
ใช่ครับ
4 คนเนี่ยได้พูดถึงกันตลอดแน่ๆ
joined by
แล้วก็ บรรดากลุ่ม Breakaway ที่นำเนี่ย
Cycling as well. No other teams at the moment contributing to the chase, or even Green Edge aren't working.
เคยนำสูงสุด ถึง 8 นาทีนะ ครับ เมื่อเหลือระยะทางอีก 140 กิโลเมตรจะเข้าเส้นชัย
Lampre at the moment, you would expect them to get involved to
ซึ่งถือว่า เป็นการนำที่เยอะมากปัจจัยอย่างที่ น่าสนใจเรื่องของ
help
ลมเพราะ
organise their sprinter in third place yesterday.
ว่าในการแข่งขัน stage ที่ 2 ลมอ่อนมากๆแต่ว่า
What about FDJ?
stage ที่ 3 ลม แรง
They're invisible. They're not contributing to the chase.
หลายคนบอกว่ายาก มากและโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมีสูง
They're just hoping
อย่างที่เราได้เห็นไปแล้ว
Quick-Step are doing
อุบัติเหตุ 1 ครั้งแล้วนักกีฬาต้องถอนตัวไป
to bring this
1 คน ครับ
1:35 as they take the bell.
ครับแต่ว่าเขาบอกว่าทางด้านเพอร์โรนั้นที่ล้มเนื่องจากเป็น GC ครับแต่ว่าโดนลมที่เข้ามาปะทะครับทำให้
14 kilometres. Gamble for all the other sprinters teams who are not working,
ต้องขึ้นมาอยู่ แถว หน้าแล้วก็เกิดการไป เกี่ยวล้มกันทำให้ล้ม
just hoping that Quick-Step will lather themselves up
นั้นบอกว่าตอนนี้เอ็กซเรย์แล้วสมองแล้วก็ใบหน้านั้นก็คือไม่บาดเจ็บมากเท่าไหร่นัก
together
ใช่ครับ
a
นะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับแต่ก็ต้องถอนตัวจากการแข่งขันไปก่อน
Four riders now.
และบริเวณตรงนั้นเป็นวง เวียนที่ค่อนข้าง
Huge crowds
แคบด้วยนะครับ
line in Arnhem,
ครับ
โอกาสที่จะ ชนล้ม
cheering them on.
มีสูงมากๆครับ
They know that this is a
มาถึงในช่วงท้ายครับมาถึงอาร์เนมแล้วนะครับ เส้นทางในอาร์เนมตอนท้ายเนี่ยจะปั่นกันในอาร์เนม circuit เขาเรียก circuit เพราะอะไร เพราะว่าต้องวน2รอบ 2รอบสุดท้ายในเมืองอาร์เนมเหมือนกับการแข่งขันที่ stage 2วิ่งไปในเมเกน2รอบสุดท้ายก็วิ่งรอบๆเมืองเหมือนกันนะครับ
ครับ พอเข้าเมืองครับก็คือผ่านจุด sprint นะครับวันนี้มีจุด sprint กลาง stage intermediate sprint ด้วยกัน 2 จุดครับซึ่งปรากฏว่าทางมาเตนชาลิตี้ครับก็เหมาทั้ง 2 จุดนะครับรวมถึงการขึ้นเขาเล็กๆด้วยนะครับชาลิตี้นั้นก็เหมาเหมือนกันนะครับเข้ามาเป็นอันดับ 1 ก็ได้รางวัลผู้ยอดเยี่ยมหรือว่า Competitive Award ในวันนี้ไปกับนักปั่นอายุ 38 ปีของ Lotto NL นะครับต้องบอกคนนี้นั้น เป็นนักปั่นที่มีไตเพียงแค่ข้างเดียวนะครับเพราะว่าก็ผ่าตัดไตตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เป็นนักปั่นที่มังสวิรัติด้วยไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้ออกมาโชว์ตัวกันนิดนึงนะครับอายุก็ค่อนข้างเข้าสู่ช่วงปลายของอาชีพนักปั่นจักรยานอาชีพนะครับ
เส้นทางการปั่นก่อนที่จะเข้าสู่อาร์เนมจะผ่านเรดเดนนะครับผ่านพอชแบงค์ซึ่งเป็นการปั่นขึ้นภูเขาเล็กน้อย แต่ว่ามีการเก็บคะแนนสะสมเจ้าภูเขากันด้วยพอเข้าอาร์เนมแล้วจุดที่น่าสนใจที่สุดเป็นปราสาทชื่อโรเซนดาวนะครับรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ เขาเรียกว่า Open Air Museum พิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีหลังคาปิดนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่สำคัญอีกอย่างคือพาเพนดาวเป็นศูนย์กีฬาแห่งชาติของเนเธอร์แลนด์ที่อยู่ในอาร์เนมแห่งนี้ครับ
ครับน่าสนใจกันในช่วงปลายของการแข่งขันในวันนี้นะครับถ้าเกิดทางด้านมาเซลคิเทลเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับหรือว่าอย่างน้อยครับติด top 3 ให้ได้จะได้bonus time ซึ่งจะมีโอกาสแซงขึ้นเป็นผู้นำครอง pink jersey ทันทีนะครับเพราะว่าตอนนี้มีเวลาตามหลังทอมดูโมลานเพียงแค่วิเดียวครับ
ทางคิโตเองเขาใฝ่ฝันเขาเคยได้ครองเสื้อเหลืองของตูร์เดอฟรองซ์มาแล้วเขาก็อยากครองเสื้อสีชมพูสัญลักษณ์ของผู้นำในการแข่งขัน Giro d'Italia ด้วยและถ้าวันนี้เขาสามารถเข้า3อันดับแรกได้มีลุ้นผมว่าเป้าหมายเขาคงอยู่ที่อันดับ 1 ไม่ใช่อันดับ 2 อันดับ 3 แน่เพราะว่าอยากจะขึ้นนำอย่างสมศักดิ์ศรีเพราะว่าเป็นมือ
ครับ
sprinter อยู่แล้วครับ
โอกาสน้อยมากครับที่ sprinter นั้นจะได้มีโอกาสครองเสื้อผู้นำเวลารวมนะครับเขาได้เสื้อตูมาแล้วเป็นเสื้อสีเหลือง 2 ครั้งครับปี 2013 กับปี 2014 เพราะว่า stage sprinter นั้นอยู่ stage แรกเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ได้แชมป์ปุ๊บก็ได้เสื้อเหลืองมาครองทันทีแต่ก็ได้มาครองแค่แป๊บเดียวแค่ stage เดียวก็ต้องหลุดไปให้กับกลุ่ม GC ครับ
ใช่ครับ ยังลีกี้นั้นก็พยายามที่จะ นำกลุ่ม breakaway นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามประมาทนักกีฬาคนอื่นไม่ได้เลยมีโอกาสครับตอนนี้ทางกลุ่มที่ไล่ตามมาหรือว่าเพลทอนมาแล้วครับนี่ เป็นโจฮันวันซิลนะครับวันซิลนี่เป็นนักกีฬาจากแอฟริกาใต้เขาเร่งหนีในตอนท้ายได้
ครับตอนนี้ breakaway แตกกลุ่มแล้วนะครับจาก 4 คนตอนนี้แวนซิลออกมาโชว์ตัวเดียวๆในช่วง 11 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับหวังว่าจะพยายาม breakaway เข้าเส้นชัยให้ได้ไม่รอเพื่อนอีก 3 คนแล้วนะครับ
และเหมือนแฟนซิลจะผีเข้าลุ้นบอกว่าเอ๊ะ breakaway ไหนๆก็หลุดมาขนาดนี้เอาแชมป์ stage นี้เลยไหมนะครับ
ครับจากทีม Dimension Data นะครับนี่เป็นการลงแกรนด์ทัวร์เป็นรายการที่ 2 ของหนุ่มแอฟริกาใต้ต่อจากลาโบต้าหรือว่าทัวร์ออฟสเปนในปีที่แล้วครับเขามีดีกรีเป็นแชมป์จักรยานถนนในประเทศนะครับรุ่น U23 ครับในปี 2010 ครับกล้องจับภาพมาที่ฟาเบียนแคนเชล่าครับเป็นนักปั่นจากเควกเซกาเฟโดนะครับของสปอนเซอร์ของเรานะครับแต่ว่านี่หลุดกลุ่มเข้ามานะครับเนื่องจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปดูภาพช้าของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ
ตรงนี้ครับ คุณภาคอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่งและนี่กลุ่มใหญ่เลยนะครับ
นี่นะครับซึ่งอุบัติเหตุคราวนี้ครับทำให้ต้องมีนักปั่นถอนตัวไปอีกหนึ่งรายครับก็คือนักปั่นจากทีม BMC ครับซิแวงดินเยียเป็นนักปั่นชาวสวิตเซอร์แลนด์นิ้วชี้กระดูกแตกเลยครับ
ใช่ครับนักแข่งจาก BMC Racing Team นะครับขณะอาร์โนลด์ เดมาร์ก็อยู่ในอุบัติเหตุคราวนี้ด้วยนะครับ
นี่แหละครับกลุ่มมือนะครับกลุ่มมือคนนี้นะครับ BMC ครับหมายเลข34ครับซิแวงดินเยียครับปั่นต่อไม่ไหวนะครับสุดท้ายก็ต้องถอนตัวเป็นรายที่2ต่อจากชองคริสตอฟเฟโรครับ
สรุปแล้วเมื่อวานนี้มี 2 คนที่ต้องออกจากการแข่งขันนะครับชองคริสตอฟเฟอโรฝรั่งเศสจาก AG2R ลามอนดิอาเล่แล้วก็ซิแวงดีเอครับนักแข่งสวิสจาก BMC Racing Team
ครับผ่านไปแล้ว3 stage ถอนตัวไปแล้ว2คนและเหตุการณ์นี้ทำให้กลุ่มแตกนะครับเดี๋ยวจะไปส่งผลกันในการสรุปผลการแข่งขันเนื่องจากมีนักปั่นบางคนนะครับที่หลุดออกจาก top 10 GC ไปแล้วครับเนื่องจากกลุ่มแตกตอนนี้แหละครับเราก็ไล่เข้ากลุ่มไม่ทันเพราะว่าเหลือเวลาเพียงแค่10 กิโลเมตรครับ
โยฮัน วานซิลยังคงนำนะครับเป็นผู้นำในการแข่งขันและตอนนี้อยู่คนเดียวครับไม่มีใครเกาะมากับเขาเลยเหลือระยะทางอีก 10.7 กิโลเมตรในช่วงท้ายเดี๋ยวมาดูว่า GC จะไล่แทน ไล่มาทันฟานซิลเมื่อไหร่
ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับกลุ่มใหญ่ครับเพลทอนเร่งขึ้นมาแล้วครับ ตัวเต็งเขายกให้เป็นคิโดนะครับนักแข่งเยอรมันแต่ว่าคิโดวันนี้อย่างงถ้าเห็นเขาสวมเสื้อสีแดงเพราะสตาร์สวมเสื้อสีแดงไม่เหมือนเมื่อวานนี้ที่ทีมของเขาใช้เสื้อสีน้ำเงิน
ครับ
แต่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนเสื้อสีแดงเป็นเสื้อสีชมพูในวันอังคารแน่นอน
ครับ
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้พอกล้องจับภาพมาที่เพลตองหรือว่ากลุ่มใหญ่ของการแข่งขันจะมีบาร์ขึ้นมานะครับว่าแมคเรียโรซากลุ่มก็คือกลุ่มที่มีเสื้อสีชมพูอยู่หรือว่าเสื้อผู้นำอยู่นั่นเองนะครับกล้องต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ
ครับ แมคเกโรซาก็คือเสื้อสีชมพูนั่นแหละเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับจะมีศัพท์ของเขาโดยเฉพาะนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ฟานซิลยังคงเป็นผู้นำอยู่นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเพลทอนโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่มีสิทธิ์ลุ้น GC จะไล่ทันแน่โดยเฉพาะยิ่งคิโดเขาบอกว่าแรงจริงๆและคิโดตอนนี้ต้องชมทีมของเขาคือทีมของเขาเนี่ยพยายามที่จะเป็นบอดี้การ์ดให้เขาปกป้องเขาไม่ให้มีใครมากระทบกระทั่งไม่ให้มีใครกระแทกแล้วก็ช่วยลากคิโดขึ้นไปเป็นบอดี้การ์ดชั้นดีเพราะฉะนั้นคิโดตอนนี้อยู่ในสถานการณ์และตำแหน่งที่ดีมากๆครับ
ครับ
นี่คือโจฮานฟานซิลนะครับเป็นผู้นำในขณะนี้ครับยังคงปั่นด้วยความเร็วสูงพอสมควรทีเดียวแต่ว่าปั่นคนเดียวมันเหงานะเดี๋ยวเพื่อนจะไล่ทันแล้วล่ะครับใกล้แล้วครับเหลืออีกไม่ถึง10 กิโลเมตรครับ
อายุเพียงแค่ 25 ปียังคงไม่มีผลงานนะครับออกมาปั่นเดี่ยวๆแบบนี้ก็โชว์ผลงานหน่อยนะครับว่าเขาเนี่ยใจสู้ใจกล้านะครับเผื่อว่าจะมีทีมบางการนั้นมาคว้าตัวเขาซื้อตัวเขาไปร่วมทีมครับ
ใช่ครับ นี่คือ
ฮาริจี้นะครับ
เป็นนักปั่นดัชซึ่งเคยอยู่ในกลุ่ม breakaway แต่ตอนนี้ร่วงลงไปนิดหนึ่งครับ
ครับปีวันนี้ก็คว้าอย่างที่บอกกันไปนะครับคว้ารางวัลมาครบนะครับ sprint 2จุดนั้นก็เข้าอันดับ 1 รวมทั้งภูเขาด้วยนะครับก็เข้าอันดับ 1 ก็คว้ารางวัลบูยอดเยี่ยมไปและก็ยึดเสื้อเจ้าภูเขาหรือว่าเสื้อน้ำเงินมาครองด้วยนะครับเพราะว่ามีแต้มที่นำหน้าของโอมาไฟเล่ไปแล้วก็คว้าเสื้อเจ้าภูเขาไปในวันนี้ครับ
แต่ภูเขาในการแข่งขัน stage ที่ 2 และ stage ที่ 3 เป็นภูเขาเล็กๆนะครับยังไม่ใช่ภูเขาใหญ่เอาละครับ
มีแค่ 3 แต้มครับ
ใช่ครับมาแล้วครับ
ก็ตอนนี้เพโลตองนั้นก็รวบ breakaway 3 คนที่ นำมาแต่ตอนแรกนะครับก็เหลือเพียงแค่คนเดียวครับที่ยังคง breakaway นำอยู่นะครับก็คือทางด้าน แวนซิลนะครับที่ยังคงนำอยู่เพียงแค่คนเดียวครับ
แอฟริกาใต้เองก็มีนักกีฬาที่ขึ้นมาระดับโลกเยอะในวงการจักรยานอาชีพนะครับแต่ว่าการแข่งขันคราวนี้ผมเชื่อว่าเขาต้องโดนรวบนะครับแต่ว่าพอกลุ่มเพลทอนขึ้นมาทันแล้วใครจะเป็นอันดับหนึ่งต้องลุ้นกันต่อเพราะฉะนั้นกำลัง sprint ตอนท้ายสำคัญมาก
ลุ้นกันในช่วง 10 กิโลเมตรสุดท้ายว่าใครจะคว้าแชมป์ใน stage ที่ 3 ของการแข่งขันใน Giro d'Italia 2016 พักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย Boom Cycling บริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชน 3K Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง 3K แบตเตอรี่
กลับมาลุ้นกันต่อกับช่วงที่ 2 ของ Giro d'Italia 2016 stage ที่ 3 นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 10 กิโลเมตรสุดท้าย คุณผู้ชมยังคงสามารถร่วมลุ้นในการรับของรางวัลประจำวันกันได้นะครับ ก็คือผ้าโพกศีรษะ 2 ผืน รวมทั้งสะสม SMS ในการลุ้นรางวัลใหญ่ข้างๆผมนี่เลยครับ จักรยานเทรค 1.2 นะครับ CS2 นะครับ สี green size 50 มูลค่า 31,000 บาทนะครับ ส่งกันเข้ามาครับ 4642626 จักรยานในฝันของคุณผู้ชมนั้นคือรุ่นอะไร แล้วก็ยี่ห้ออะไรนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ ร้านจักรยานโปรไบแล้วก็บริษัทบูมไซคลิงจำกัดด้วยนะครับ ไปดูกันในช่วงท้ายครับของการแข่งขัน stage ที่ 3 เมื่อคืนนี้ครับ
เส้นทางจากอาร์เลมตอนนี้เข้าสู่ไนเมเกนเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือระยะทางอีก 7.7 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับระยะเวลา 1 นาทีที่ นำของ breakaway อยู่นะครับ ก็คือแวนซิลที่นำห่างเพลอตองอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็จะลดไปเรื่อยๆจาก 57 เหลือ 56 ลดไปทีละนิดทีละหน่อยและเมื่อวานนี้นักปั่นแต่ละคนปั่นกันเร็วมากความเร็วเฉลี่ย
ครับ
เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบางช่วง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยต้องชมว่าในระดับการแข่งขันคราวนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าพรุ่งนี้ได้พักเพราะฉะนั้นวันนี้ใส่สุดเลยเป็นความเร็วที่สูงมากครับ
ครับ แต่ไม่ใช่ดาต้าเป็นทีมใหม่นะครับที่เปลี่ยนชื่อทีมมาจาก MTN Qhubeka มี base หรือว่าทีมตั้งถิ่นฐานนั้นอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้นักปั่นส่วนใหญ่นั้นก็เป็นนักปั่นจากทวีปแอฟริกานะครับมีผลงานในการคว้าแชมป์ stage ได้เมื่อปีแล้วทั้งตูร์เดอฟรองซ์แล้วก็ลาโบต้าถือว่าเป็นทีมใหม่ที่มีผลงานน่าจับตามองใช้ได้เลยนะครับและฤดูกาลนี้นั้นก็เพิ่งจะคว้าตัวสปรินเตอร์ขาแรงไป1คนนะครับก็คือมาร์คคาวดิตเดี๋ยวได้ดูผลงานกันในตูร์เดอฟรองซ์แน่นอนครับ
ในช่วงสุดท้ายตอนเข้าเส้นชัยเนี่ยทางกว้างแค่ 7 เมตรครึ่งเท่านั้นนะครับเป็นทางลาดยาง แล้วก็มีโค้งแต่ว่าโค้งไม่คมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องทำความเร็วกันพอสมควรเลยเพื่อที่จะมาอยู่ข้างหน้าของกลุ่มเพื่อที่จะลุ้นเข้าเส้นชัยครับ
ครับหลังจากจบการแข่งขัน 3 วันนี้นะครับ 1 2 3 ที่เนเธอร์แลนด์ครับวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็น rest day หรือว่าพัก 1 วัน แล้วก็จะบินข้ามไปเริ่มต้นที่ตอนใต้ของประเทศอิตาลีเพื่อเข้าสู่การแข่งขันยาวๆครับกันที่อิตาลีเพื่อเป็นอย่างที่บอกไปว่าทัวร์นาเมนต์หลักอยู่ที่อิตาลีครับ
ใช่ครับ เพราะว่านี่คือ Giro d'Italia 2016 ครับ ในตอนท้ายเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำที่เมืองแห่งนี้นะครับ ชื่อเดเดรินถึง 2 ครั้ง เพราะว่าวน 2 รอบนะครับ กว่าจะเข้าเส้นชัยที่ไนเมเกนอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วครับกับกลุ่มด้านหลัง
นี่เป็นนักปั่นจากทีม Giant Alpecin นะครับเบิร์ด เดแบคเกอร์ครับนักปั่นชาวเบลเยียมครับ
แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับทางเพลทอนนะครับ เพราะว่าเขาหลุดออกมาอาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์บ้าง เขาสามารถแข่งขันต่อได้นะครับรวมไปถึงในคาสาโนด้วยนะครับ ก็แข่งขันต่อได้ มีการซ่อมจักรยานแต่ก็เสียเวลาไปพอสมควรครับ
ครับเป็นภาพช้าช่วงที่ล้อเกี่ยวกันแล้วก็ล้มไปนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่ชะลอชะลอกันแล้วนะครับ ไม่บาดเจ็บมากครับยังปั่นต่อได้นะครับทั้งสองคนครับ
ตรงนี้
นี่เป็นทีมเก่าของมาเซลคิทเทลนะครับ พอปล่อยคิทเทลนั้นไปอยู่ทีมอื่น ก็ขาดสปรินเตอร์ขาแรงประจำทีมไปนะครับไจแอนท์อัลเปซินครับ 5.7 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับยังคงนำอยู่ครับแวนซิลครับ 30 วิครับช่องว่างนั้นเริ่มลดลงมาเรื่อยๆ จะโดนรวบเมื่อไหร่นี่คือคำถามครับ
อันนี้เป็นเมืองที่สวยมากแล้วก็มีการก่อสร้างที่น่าสนใจมีสถาปัตยกรรมสวยงามมากมายนะครับเป็นเมืองที่เจริญจริงๆแห่งหนึ่งของเนเธอร์แลนด์ครับมาถึงใกล้จะ 5 กิโลเมตรสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มเพลทอนนั้นเร่งเต็มที่หวังว่าจะไล่ทันนักปั่นจากแอฟริกาใต้ครับ
ครับ
ฟรานเซล
น่าจับตามองในวันนี้นะครับมีสปรินเตอร์ขาแรงหลายๆคนนะครับมาเซลคิทเทลนะครับเอเลียเวเวนี่ครับนิโซโลซึ่งเป็นเจ้าของเสื้อแดงในปีแล้วครับก็ร่วมลุ้นด้วยรวมถึงไครเพิลครับจากทีมลอตโต้ซูโดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่มีลุ้นในการคว้าแชมป์ในวันนี้นะครับ
โดยช่วงยิ่งอันเดรไกรโปที่คุณภาคพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับจากลอตโต้ซูดาวส่วนใหญ่การมาแข่งขันแกรนด์ทัวร์แกจะแข่งแค่ 5 วัน เพราะว่าแกเน้นพวกสปรินเตอร์อย่างเดียวนะครับ
ก็ฤดูกาลนี้ผลงานอาจจะตกลงไปพอสมควรนะครับ เจ้ากอริลล่านะครับเป็นนักปั่นน่องเหล็กจากเยอรมนีนะครับผลงานนั้นปีก่อนๆนั้นก็ผลงานค่อนข้างดีครับในตูเดอฟรองซ์ ต้องดูกันว่าผลงานปีนี้นั้นไกลเปิลจะโผล่ออกมาฉายแสงได้เมื่อไหร่เพราะว่าเจอเพื่อนร่วมชาติอย่างคิทเทลนั้นตอนนี้ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินครับ
นักแข่งจากเยอรมนีคนสุดท้ายที่ชนะ ใน stage ของการแข่งขันรายการ Giro d'Italia คือปี 2006 นะครับ
ครับ
คิโตจะพยายามเป็นเยอรมันคนแรกจากปี 2006 ที่ทำสถิติชนะในจิโร่ได้ต่อจากโอลาฟโพแลก แล้วก็นำในการแข่งขันจีโร่ด้วย หรือว่าได้เสื้อชมพูมาครอง
วันนี้กล้องจับภาพเขาค่อนข้างเยอะนะครับชาลิงจี้นะครับถือว่าวันนี้ผลงานค่อนข้างโดดเด่นในการเป็น breakaway แล้วก็เก็บแต้มไปครบนะครับ sprint 2ครั้งรวมทั้งภูเขา1ลูกด้วยนะครับภูเขาเตี้ยๆครับ
ถือว่าชาลิงกี้นั้น วันนี้ทำได้ตามที่เขาวางเอาไว้เลย เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะชนะ stage นี้หรอกครับ แต่ว่าเป้าหมายของเขาก็คือได้ sprint 2ช่วง อย่างที่คุณภาคบอกรวมไปถึงช่วงภูเขาที่ไม่สูงเท่าไหร่ด้วย มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเต็งอย่างคิโด ฟอร์มได้ดีมากๆ ตอนนี้คิโดเนี่ยพยายามที่จะเกาะกับเพื่อนร่วมทีม และเพื่อนร่วมทีมก็แหวกทางให้เป็นบอดี้การ์ดชั้นดีเลยคิโดเริ่มมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นเขาบอกกำลังเขาเหลือเฟือที่จะ sprint เข้าในตอนท้ายครับ
เมื่อสักครู่นี้หันมาอวดกล้องเป็นการส่งท้ายครับของชาลินจี้ครับเอาใจแฟนๆเจ้าถิ่นเพราะว่านี่คือ stage สุดท้ายในเนเธอร์แลนด์นะครับ ยังคงอยู่ที่วันซิลนะครับตอนนี้ช่องว่างนั้นเหลือเพียงแค่ไม่ถึง20วิแล้วกับประมาณ3กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นการจัดขบวนของกลุ่ม lead out นะครับที่จะนำ sprinter ของทีมตัวเองนั้นเข้าเส้นชัยครับ
ฟอนซิลเองน่าจะโดนแซงในช่วง 2 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับถ้า pace หรือว่าจังหวะการปั่นเป็นแบบนี้นะครับแต่อย่างที่ได้เรียนไปวันนี้เป็นวันที่ลมแรงแล้วก็ปั่นกันได้เร็วมากเพราะว่าพรุ่งนี้ได้พักกันเต็มใส่กันสุดครับ
ครับ เดี๋ยวแฟนๆของคิเทลนั้นต้องจับตามองกันนะครับเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้มาในเสื้อสีน้ำเงินของ Etixx Quick-Step เนื่องจากเขาสวมเสื้อแดงอยู่นะครับอาจจะแปลกตานิดนึงในขบวนของ peloton นะครับตอนนี้ก็เริ่มจัดขบวนกันแล้วแล้วเร่งความเร็วกันขึ้นเรื่อยๆนะครับของแต่ละทีมครับ
ดูมาแลนเองจริงๆแล้วเป็นผู้นำ ได้ครองเสื้อชมพูณขณะนี้นะครับที่แข่งขันกันแต่ปรากฏว่าเขาคงไม่ได้ลุ้นที่จะเอาแชมป์ stage นี้แน่นอนเพียงแต่เกาะเวลามาแต่โอกาสที่เขาจะสูญเสียเสื้อชมพูมีสูงมากถ้าคิโดชนะเพราะคิโดจะได้โบนัสพิเศษอีก10 วินาทีด้วยกัน
ครับตอนนี้ทีมเทรคเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับเทคเซกาเฟโดนะครับเนื่องจากแคนเชล่านั้นหลุดกลุ่มไปแล้วก็กลับมาเข้ากลุ่มไม่ทันทำให้เสีย1ตัวหลักที่เป็นตัว lead out ฝีมือดีให้กับเจียโคโมนิโซโลครับ
ตอนนี้ใกล้จะทันแล้วครับเหลืออีก2 กิโลเมตรเศษ
ครับต้องดูกันว่าหลังจากรวบได้ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับคงรวบได้แล้วนะครับต้องดูกันว่าจัดขบวนของแต่ละทีมนั้นถนนค่อนข้างแคบลงเรื่อยๆครับดูกันว่าจะจัดขบวนกันยังไงและทำให้นำ sprinter ตัวเองนั้นเข้าสู่เส้นชัยกันได้แบบไหนครับ
ใช่ครับบราซิลเองคงจะล้าแล้วล่ะครับแล้วก็รู้ชะตากรรมตัวเองดีว่าเดี๋ยวโดนแซงแน่ทีนี้กลุ่มที่ตามมาแต่ละทีมจะวางแผนกันอย่างไรนะครับ
ครับ
คิโดเองชมเพื่อนร่วมทีมหลายคนหลังจากแข่งเสร็จบอกว่าเพื่อนช่วยเขาดีมากยกผลประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลย
ครับ ทีมไหนที่มีขบวน lead out ดีๆนะครับอยู่กันครบแล้วก็ลากกันมาได้ไกลนั้นก็มีโอกาสที่จะพา sprinter ตัวเองนั้นเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีนะครับก่อนที่จะระเบิดพลัง sprint กันในช่วงประมาณ 200-300 เมตรสุดท้ายซึ่งเป็นระยะทำการของสปรินเตอร์ครับเขาจะไม่ปล่อยตัวเองนั้นไปทำเวลานั้นมากกว่านั้นครับ
ใช่ครับทอมดูมลานเองจริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะแข่งขัน stage นี้เขานำคิโดอยู่1วินาทีแต่ถ้าเกิดจบการแข่งขัน stage นี้และคิโดชนะเขาจะเป็นฝ่ายตามหลังดูมลานถึง9วินาทีแม้ว่าเวลาใน stage นี้จะเท่ากันก็ตามเพราะว่า9วินาทีนั้นได้ขึ้นมาจากโบนัส10วินาทีที่ผู้ชนะ stage นี้ได้
ด้านขวาของหน้าจอชัดเจนนะครับสีน้ำเงินของเอทิกควิกสเต็ปครับเริ่มตั้งขบวนแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเสื้อสีแดงของคิเทลนั้นอยู่ประมาณล้อที่ 5 ของขบวนนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคิโตไม่ชนะดูมูลานอาจจะนำต่อก็ได้เดี๋ยวมาดูครับจะมีใครสู้กับคิโตได้ไหมในช่วงท้าย1กิโลกับอีก200เมตรสุดท้ายครับ
นะครับข้ามสะพานสุดท้ายนะครับหลังจาก circuit กันไปรอบเมืองกันไป2รอบครับเริ่มเข้าสู่ช่วงทางตรงสุดท้ายเข้าเส้นชัยกันแล้วนะครับ ขบวน lead out ของเอทิคควิกสเต็ปถือว่าจัดขบวนมาได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นมาติโอทอนตินบ๊อบยุงเกลจาลูก้าบาบิล่าและสำคัญสุดกับฟาบิโอซาบาตินีครับซึ่งเป็นตัว lead out หัวลากชั้นดีให้กับคิทเทลครับ
เขาจะชนะ stage ที่ 2 ติดต่อกันได้หรือเปล่าเข้าสู่กิโลเมตรสุดท้ายครับทั้งมาติโอเทรนเตนฟาบิโอซาบาตินีช่วยประคองคิโดดีมากๆตอนนี้ครับเข้ามาถึงบริเวณในเมืองแล้วครับโค้งไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าดูทางครับทางไม่ได้กว้างเลยนะครับ
ครับตอนนี้ขึ้นนำนะครับเป็นฟาบิโอซาบาตินีครับพยายามหันไปมองนะครับว่าคิเทลนั้นตามมาหรือเปล่าตามมาด้วยเทรคครับก็พยายามจัดขบวนให้กับลิโซโลนั้น sprint ช่วงเข้าเส้นชัยให้ได้ครับดูกันว่าใครนั้นจะคว้าแชมป์ stage นี้ครับ
มาถึงช่วงท้ายแล้วครับเดี๋ยวดูเสื้อแดงจะโผล่ขึ้นมาไหม
ตอนนี้ซาบาตินียังคงนำอยู่นะครับยังคงไม่ฉีกหลบนะครับตอนนี้ฉีกหลบแล้วครับเป็นทางด้านคิเทลครับขึ้นมาแล้วครับเสื้อแดงครับเสื้อแดง
คิโดสบายเลยครับแบบนี้
โอ้โหและก็ไม่เป็นปัญหากับคิเทลในการคว้าแชมป์ stage ที่2ครับถือว่าขาดลอยครับกะเวลาได้ถูกจุดแล้วก็ระเบิดพลังมาได้ในช่วงระยะทำการของตัวเองเป็นแชมป์ stage ที่ 2 ใน Giro d'Italia ในปีนี้ของมาเซลคิเทลจากเอทิกควิกสเต็ปครับ
ทำเวลารวมได้4ชั่วโมง23นาที45วินาทีความเร็วเฉลี่ย 43.222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่2 stage นี้ได้แก่เอเลียวิเวียนีจากสกายที่3เจนโคโมนิโซโลจากเทรคเซกาเฟรโด
ครับแล้วก็ไครเปิลนั้นเข้ามาอันดับ 4 อันดับ 5 เป็นพอเซฟครับเป็น sprinter จากคาตูชานะครับ ก็มาแทนอลิซเดอร์คริสตอฟที่เก็บตัวไปลงที่ตูเดอร์ฟอนนะครับเป็น sprinter อีกหนึ่งคนในทีมคาตูชาครับนี่คือผลงานของ stage นี้นี่คือแชมป์ stage ที่ 2 ในจิโร่ของคิเทลในปีนี้และเป็นแชมป์ stage ที่ 4 ในจิโร่ตั้งแต่ที่เขานั้นเคยลงแข่งมาครับ
เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าอันตรายเรื่องของลมแต่ว่าพลังขาเขาเหลือเฟือแล้วก็มีทีมที่แข็งแกร่งช่วยเหลือเขาได้ดีมากๆครับได้ครองเสื้อสีชมพูเป็นครั้งแรกในชีวิตครับหรือว่ามาเกรโรซาในฐานะผู้นำ Giro d'Italia
จังหวะ sprint เข้าเส้นชัยถือว่าฉีกออกมาหนีวิเวียนี่ครับขาดลอยครับ และมาดูที่ตาราง overall ตอนนี้ครับคิทเทลนั้นครองเสื้อผู้นำสีชมพูแล้วครับโดยนำหน้าดูมูลานครับอยู่ 9 วิตามนาอันดับ 3 ครับคืออามาดอร์15 วินะครับปรากฏว่าอันดับ 2 เดิมอย่างพิมอสโลกินนั้นหลุดกลุ่มนะครับวันนี้เข้ามาอันดับที่ 74 ครับเสียเวลาไป 7 นาทีครึ่งครับพี่หนึ่งครับ
ใช่ครับและคิโดขึ้นนำ9วินาทีเพราะว่าได้โบนัส10วินาทีทั้งที่เวลาใน stage นี้เขาเท่ากับดูมูลานก็ตามนะครับ
ครับส่วนตัวเต็งคนอื่นๆครับของ GT ที่เราเคยกะเกณฑ์กันเอาไว้ที่อยู่ในกลุ่ม 5 ดาวครับตอนนี้นิเบอรี่นั้นอยู่อันดับ 11 ตามหลัง 28 วิบาเบเด้อันดับ 16 ตามหลัง 33 วิและมิเกลแลนด้าอยู่อันดับ 43 ตามหลัง 49 วิถือว่ายังคงไม่ห่างไกลที่จะไล่ทันในอีกที่เหลือครับ
พวกเขายังไม่มาเดี๋ยวคอยดูในอิตาลีก่อนนะครับ
นี่แหละครับเสื้อแดงนะครับของทางด้านมาเซลกิเทลและเสื้อสีน้ำเงินครับ เป็นเสื้อเจ้าภูเขานะครับ
สิ่งที่วันนี้
เสื้อสีขาวนะครับเป็นของนักปั่นจากสวีเดนนะครับ
เป็นนักปั่นดาวรุ่งนะครับ ได้รับรางวัลดาวรุ่งไปก็ต้องลุ้นกันต่อครับทุกสีเสื้อแหละครับมีความสำคัญแล้วก็มีแผนการที่จะต้องลุ้นกันต่อไป
ได้ฉลองแชมป์เป็นการส่งท้ายในประเทศไทยแลนด์ครับของมาเซลคิทเทลครองเสื้อเจ้าชมพูเป็นครั้งแรกของตัวเขาครับ
แล้วก็เป็นเยอรมันคนแรกตั้งแต่ปี 2006 ที่ได้ครองเสื้อสีชมพูชนะ2 stage ติดต่อกันครับ
ครับ
สำหรับวันนี้การแข่งขัน Giro d'Italia พักการแข่งขันนะครับย้ายจากเนเธอร์แลนด์เพราะว่าไปจบที่อาร์เนมใช่ไหมก็ต้องบินกลับไปที่อิตาลีเพื่อแข่งขันกันต่อในการแข่งขัน stage ที่ 4 ซึ่งจะตรงกับเวลาในบ้านเราช่วงวันอังคารเราจะได้ดูไฮไลท์ในวันพุธแต่พรุ่งนี้ก็ยังมีรายการ
พรุ่งนี้ก็ยังมีรายการนะครับกับปั่นสนั่นโลกกลับมาเจอกันในเวลาเดิมเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีแบบนี้แล้วก็ดีไฮไลท์ของการแข่งขัน 1-3 มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน 3 วันแรกของการแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์ครับพี่หนึ่งครับ
ใช่ครับติดตามชมกันนะครับทางช่องนาว 26
ครับวันนี้ผมแล้วก็พี่หนึ่งลากันไปแล้วครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาแบบนี้ค่ำๆ 1 ทุ่ม 15 นาทีวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ